ดำต้องมาตาย ดำต้องอยู่กับแม่ แม่สิพาไปหาหมอ ใจดีๆไหมลูก อดีตหลังจังใครหู แม่แขนอูได้นอนควาย มาให้คำเพลงนอนหัวเพ กาแดนดิน คิดนกตา ควันตาเคย
อดทนเด้อดาว
สายของใจ จะได้แอว พื้นบ่ไก่ ได้ยินในเพิ่นสิได้
ดำดาว
เมียสิไปลำยาง ห่างให้พอลูกสาว เมียสิไปรับจ้างดำน้ำพอยัยซื้อ
แต่เลือดตนเด้อดาว
ยามลูกเมื่อคืน จังกินจูอีเมกิ ตาตานอนปีติงอย่าให้จอมละทมเงา สองคนเอาวงมันอย่าที่ข้าบ่มา ดึง
ดาว
สั่งมาคือเป็นไอ ในหน้าไทยในคม คือ เหลียวเห็นไทยเงินเดือนมีพ่อแม่นั่งหลอมพา เข้าซื่นสอน คือว่าเป็นทุกคนนอนนั่งก็ยังสูง หัวบ่มียังไม้ เพียงไปเบาได้ สุดหัวใจเมียคือเจ้า เห็นเบียกเมีย ข้าบันเทา เห็นหน้าเจ้า มีแห้ง ต่อ แต่ไม่ทำเป็นว่าลูกบ่มีพ่ แม่ยังพอหารับจ้าง หาเลี้ยงให้ใหญ่แทน ลูกแม่
แม่
ดำลูกใจดีๆไหมลูก
ดำดำอยากฟัง เพลง กล่อมของแม่ แม่ ยังจำได้ ว่าข้าแม่ กล่อมแม่ดำฟังไอ้แม่
แม่ แม่จำได้บ่ ลองให้เจ้าดำฟังได้แม่ ดำ
ดำ แม่หักลูก แม่เฮ็ดเพื่อลูกในทุกสิ่งทุกอย่าง หลับตาซะลูกนิ่งซะ
ใจเลิก
แม่สิกล่อม
หันใจเลิกๆฟังแม่กล่อมด้วยดำ
เออ ดำ ลูกลาลับตา ไป ละน้อง ลูกบ่ มีพ่อ แม่กะ ตัวละ
อยู่กับแม่กับอ้ายเด้อล่ะดำ
ดาดำดำผู้มีบุญ เกิด ของประเสริฐไทยกะอม แม่บ่ยอมให้ลูก จาก ถึงแม้ลำบากก็ทนสู้เพื่อ
บ่เป็นหยังดอกเนาะล่ะเนาะดำ
เออ
ดำ เอาน้องไปแน่
เอาหลานข่อยตายแล้ว
ดำดำตายจากแม่แล้วที่ลูกตายจากแม่อีหลีแล้วบ่ ต่อจากนี้ไปสิแม่อยู่จังไหน ดำ ดำคงไปบ่มีกลับ หลับบ่มีตื่นอีกแล้วเนาะลูก ดำ ขอให้ลูกของแม่รับรู้ไว้ว่า แม่ฮักลูกสุดชีวิต ถ้าเกิดชาติหน้าชาติใด ขอให้ลูกของแม่ ได้มาเกิดกับแม่ทุกภพทุกชาติไปนะลูก
ดำ หลับตาซะ ขอให้ดำไปสู่สุคติเด้อล่ะ อ้ายสัญญาว่าสิดูแลทุกคนอยู่ทางนี้ดีที่สุด อ้ายฮักดำ
พี่ดำเด็ดเดี่ยว สมชายชาติเสือ ยอมตายดีก็ถูกเหยียดหยาม ในเมื่อโลกนี้บ่มีพี่ดำ พิมพ์ก็บ่มีหัวใจให้กับผู้ใดเช่นกัน พิมพ์ขออุทิศตนเข้าสู่ร่มเงาของพระศาสดา เพื่อพระลานิสงส์ในภายภาคหน้า ขอให้ดวงวิญญาณของพี่ดำรับรู้เถิดว่า พรหักและบริสุทธิ์ใจต่อ